แกง โอ้ย
โอ้ยโอ้ยลงน้ำลงลงลง โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเปียกเปียกเปียก คอยเปียกนะว่าผู้ผู้ จุเจ้าขึ้นสบายเห็นดีครับคอย
จีนก็เอานะเราจะไปทำยังไงกิน
จีนก็เอาจ้า
ยุ่มพุ่นเออฮะจะเห็นอะไรกิน เอาแก้วด้วย
อัน เอาขึ้นมาไว้ก่อน
แค่บอก
เออไอ้แขก จ้าเอาแขกมาเลย เฮ้ยแชะเออ กราบสวัสดีพี่น้องป้องไฟเบอร์สุภูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือ เพื่อนๆมาถึงแล้วจ้ากำลัง ลงน้องตึกป่าจ้าพี่น้องจ้าเนาะ ก็จะมาลุ้นกันว่าเราจะได้กันกี่ตัวหรือยังไงหรือว่าเราไม่ได้เลยเนาะ นี่จ้าพี่น้อง ได้สำเนียงแหละจ้าเออผูกไว้ผูกไว้เออผูกป่าไว้เนาะอย่ามันไปเนาะเออ สลับไพ่ที่ว่า เออเด็กๆภาษานี่จ้ามาแล้วจ้ามาแล้วเนี่ยบ่เห็นลายมือว่าซ่าน บ่ได้เข้ากล้องน้ำมู เออก็บ่เห็นแต่ว่าเอ้ย ได้ปลาพุละโตพุละโตแล้วบ่เออผูกปลาไว้เนาะ เออเนาะผูกปลาไว้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อลูกหลานผู้ใด <laughs> เอา เอา ปลามาแต่สายปลาโตมาแต่กกอัน
ปลาตกลงมาแต่กูกันไม่กุ้ง
กกม้อยกุ้งบ่ป่านะเออแล้วป่าละตกลงมาแต่กกไม้กุ้งพี่น้องโอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ พูดจาแม่นางลงไปนะจ๊ะ สู่ชีวิตแหงในการตึกป่าเมื่อวานในการแย่ไข่มดแดง ตอน เที่ยงเนาะ สวัสดีจ้า บัดนี้ก็มาหาตึกป่าตอนเที่ยงอีกนะจ๊ะแดดแดดเท่านี้
มึงก็มาได้ด้วยนะ
เออนั่นสินนโอ๊ยไปกูนะแม่เนาะเออ เดี๋ยวนะจะลืมเด้อตัวนั้นเด้อนะนั่นปลานินนั่น เอ้าก็มันตายเลย ตัวละโลพุ่นบ่ เบิดละบ่แม่ยาย เบิดละบ่ เบิดแล้วเนาะ ไปจ้าพี่น้องถามเบิ่งตอน เอซีมากันแล้วกันจ้าเนาะ ลงหาปู่หาป่าจ้า เออ โห ผู้ใดพี่น้องอันนี้ผู้ใดอันนี้นะ ผู้ใดอันนี้นะใส่หมวกใส่เสื้อนี่พี่น้องผู้ใด หาป่าอยู่ที่น้องบ่าวอาจ้ามือนี่เนาะนัดทีมงานมาแต่เช้าแต่ตอนนี้ก็บ่ายโมงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องหมู่ฮักกันมา กลัวหอยถากันเออฮักกันมา
เฮ้ยปิ้งเขาเฮ้ยปิ้งเขา
ปีข่าวบ่ไอ้ปีข่าวหูคุณไอ้หูคุณ
เขา ไปกินยันออก มันปิ้งเขาดามาโลดมันมื่นก็เสียปากขาบออก
แต่เสียปลาคาบออกบ่
บ่ไหวแล้วจ้าน้ำมันเลิกเกินไปสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างหนู
โอ้ ปากแข็งใหญ่มากเลยแม่ มาปากแข็งใหญ่ วิ่งกินจะไม่แซ่บเลยปากแข็ง มันจะอ้อแล้ว แกง โอ้ย
โอ้ยโอ้ยลงน้ำลงลงอะไร โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเปียกเปียกเปียก
เอ๊ะ
คอยเปียกนะว่าผู้ผู้ จุเจ้าขึ้นสบายเห็นดีครับคอย
เอาเงินมาแต่นั้นแล้วยังมาดูข้าพี่แล้วกูอยากกลัวดิ ป่านะ
พุ่นมันอยู่ข้างบน
นี่มากวมฮอนนี่
เนาะ หาปูหาป่าจ้า พี่น้องจ้า
ไปแล้วก็เป็นไร
อืม นำรู้ไอ้ โอ้ยมีอะไรไรโอ้ยมีป่า เออมีป่ามีป่า
พี่ไอบู
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยป้าอีหลี พี่ไอบู
บูทอง บ่เอาเฮ้ย
เอา
เอาสองโตผู้
อุ้ยแสบไปเอาอุ้ยสามอุ้ย
สองโตพุ่น อุ้ยเอาปลาข้อน้อยเอารถปลาข้อนั่นเนาะ
จำของมันเองอะไร
อย่างอยู่เลย
เด้เด้คุนะฮะทองห้อยออก
ป้าบูบ่เอาบ่
ไม่จ้า
ไม่เชื่อป้าบูเอาบ่
ไม่มันไม่อร่อยนะคะ
ป้าบูเอาบ่
เอาก็เอา เออ เอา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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วโอ้ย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 
รุ่นนี้มาเอาเอา มาเลยมาจับพ่อเลย แม่นบ่
เออเออไปนะแม่เฮ้ย
เอารถอย่าไปพี่กินนะอย่าไปกินเด้อ
อย่าขายจะอย่าขาย
ห้ามบอกนะว่าอย่าขึ้นมา
<laughs> อย่าขายจ้า ตึกป่าอยู่น้องบาทพี่น้องเอ้ยก็ยังอยู่เด้อเรือเขาสอดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เรือเขาเจ้าสอดอยู่จ้า อืม เรือเขาเจ้าสัตว์อยู่เด้อพี่น้องเด้อว่าหาว่าว่าเออป่าสิมาเบิดเด้อ
ที่ไหนปลาแซ่บ โกรธทั้งมะนาวแท้
อืม
อืมนี่ดีโกน
โอ้เหม็นโกนเนี่ยโอ้ กระสืบเด้
โอ้ยกระลืมเด้
ฮะเออ เจ้าเฮ็ดอะไรไอ้ เออ อือ
ตอนนี้ก็มา
ไปใช่แล้ว ไปใช่แล้ว
เออมันออกเลยว่าจ้ามันกุ้มไปได้เธอนี่ มันยังจับจะเพิ่น
มันบ่มีเผาเว้ยเนาะ
อืมแหบ่มีเผา
มันเผาโกนขึ้นเหมือนกันเสีย จีนก็เอานะเราจะไปทำยังไงกิน
จีนก็เอาจ้า
โอ้ยุ่มพุ่น
เออฮะจะเห็นอะไรกิน
อันนี้เนาะ
เอาแก้วด้วยสิ
อัน เอาขึ้นมาไว้ก่อน
แค่บอก
เออไอ้แขก จ้าเอาแขกไปเลย เฮ้ยแชะเออ
เก่งเลยซื้อ
อีเข่งในซื้อ
คู่นี่มันน้อยตาย
เออ ไปเบิ่งมาจะลกเจ้า
นี่นี่ค้อนนะมองมองมองไอ้นี่
เออหันตึกก็
แป๊บหนึ่งเด้อ
หากินปลาก่อน
ขาแล้วนะขาเพื่อนได้ใช้เฮ้ยกูมุ่งมองได้เฮ้ย
มันจะได้ละจกเราจะกระเป๋านะ
<laughs>
เฮ้ยวางได้แล้วบอกเขาดู
มองได้ไอ้แก้วมามองได้
มันนำพูดแล้วกูเห็น
นี่ได้แก้วมองนี่ ค้อนบางง่ายนั่นไหน นี่ว่างนี่นะเฮ้ย
ไปเถอะเออ
เอา หืม เออวันนี้บลงกับยานนท์อยู่แบบสวยๆนนท์ เราอยู่แบบสวยๆวันนี้น่ะ <laughs>
แห่ออกเลยเฮ้ย
เออ
โอ้ยบ่มุนพอดี
มันบ่บดจ้ะ
มันฮอดบ่เข้าควอนซ้ำฉันว่า
คนที่เธอประจากไปเฮ้ยอดึกไปเฮ้ย จกบังมาที่คอนนะ มึงเดินน้ำเด้อ
นี่ลงนี่ ไม่ใช่คอนนะเฮ้ย
โอ้ยแห
หยกมัน
หาก็ได้ตัวหนึ่งซอกโต
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวมันจับมาแล้วเฮ้ยเงาคุณด้วย
ไอ้แขกก็มาจ้าพี่น้องพูนย่างอยู่เพิ่มเวิมอยู่พุ่นจ้า
เธอมึงจับกันแล้วย่อพ่อ
ตั้งใจหรอวะ
ออกแล้วพระเจ้าอันเงียงบ่เฮ้ยเงียงกันเธอมาดู ช่องบังเห็นอยู่
ไปลอยโคก
มันออกแล้วมันออกแล้ว งมหาโลกทำไมมันตัดออกแต่แฮ
โอ้ขอยามันออกแต่แฮแต่จะว่านพุ่น
บอมึงเมื่อกี้เขาย่อฮอนมันตับเขายก
ผู้
เฮ้ยกับพวกนี้เขา ถูกเนาะ เอาใช้ให้มันต่ำแล้วเอารถ ถูกก็ได้บอกเฮ้ย
อืม
มันกับบอกเฮ้ย
เอาลุ้นพี่น้อง บ่ได้แล้ว
ตับเขากับมันเอาคอนไม่
ออกเก่า
เอาค้อนใหม่
คอนไม่
เก่าแล้วมันเก่าออก
ยึงมามาวินคอนเฮ้ย ไม่ใช่คอนอีกไอ้ตัวเป็นตัวนะบอกมา ไม่ใช่มันต่ออยู่คนละกัน
พูดไปขึ้นไปแก่ไป กับมนละ
ลองไห้ขึ้นโต๊ะขึ้นแคอย่ามาหากินคนแค่นี้เด้อถือตีกี่ตุ่มเด้อ
<laughs>
มาทางมาเที่ยว มาทางผู้ เฮ้ยครับปวดแล้วครับนะ
แหมอยู่ได้นะพี่น้อง
ถ้ามีเข้าเขาได้
แหมอยู่ได้อือ
มาเลยได้บ่บ่ตึกมือครับ
แหมอยู่เด้อทุกคนเด้อหาว่าเด้อบ่แหมเด้อ
ระวังน้ำติ้วเด้อ นี่ปลาแล้วมันสิอยู่เงานี่กับเงาตัวพูด
อานนท์ไปแล้วเด้อลูก ป่าตะเพียน เออปลานวลจันทร์ ปลาหยัง ปลาข้าวมัน ปลาเอียง
อะไรให้มันไปแก่แล้ว
โอ้ยปลาอีหยังนะเขาเอิ้น ปลา อีช่างแหละ นะจ๊ะมานะจ๊ะทุจ้าสำหรับใครที่ว่าเออบ่เห็นเด็กๆหลายวันแล้วมาอยู่จ้าแต่ว่าบ่ได้เข้ากล้องนะโม
โอ้ยป่าแล้วเนาะ
อือโอ้ยนะพี่ทางหลังพี่
นั่นแหละ สองต้นเมาไว้มาเสียวไว้เนี่ย
มันไปฮอดใจแล้วเฮ้ย เออ
รอดบ่ ป่าแล้วมันลอยพุ่น มันขึ้นแล้ว มันขึ้นในกลางแฮอยู่พอเจ้า
<laughs>
เขาอยู่บ่เด้
ได้นวลจันทร์นะนะ
เที่ยวข่อยว่าเออห้าปลานนเจนนี่แล้วข่อยว่า
น้องจีนที่เราไม่
น้องจีนนะบ่เอาลายก็ยาเด้อเฮ้ยมันกินบ่แซ่บ
แค่พอดีป่าอยู่อันนี้ มือของเขาได้เขามันตายแล้ว
มันกายแล้ว
โอ้ยตอนนี้ไอ้ไรยังแค่มันป่าลอยอยู่จวดจวด ยังลายดีนำใส่แต่ป่าลาย
อืม
เบิ่งไปสิแปลบาดกลางเนี่ย
ได้บ่ไปยังเฮ้ย
ปะจี
จีดอีกแล้วเหรอ
ถ้าเราไม่เอามันก็ไม่มีตัวกินเนาะเอาไปก่อน
เออเอามาก่อนโอ้ยมาก่อนก็ตายมาแต่ว่าเฮ้ย เนาะ
ได้กระยาบริอึดเนี่ยบริอึดผู้กินดอกมากันแล่ตัดข้างนะบริอึด
<laughs>
เฮ้ยข้าดูดเนาะมึงนะคุมอยู่ปะเฮ้ย
เธอบ่อยากให้กินบ่
เอามาโลดเจะมาใส่ตู้คันบ่กินห้ามบ่กินก็ได้ เหมือนข้าวลาบ
อย่าว่าเด้อมากับแค่ข้างมันก็อยากอยู่
อ่ะเออนะหามึง
อือ
เนาะ
โทษนะเฮ้ย
ไอ้แขกแล้วก็ถ่ากิน
ไอ้แขกก็ถ่ากินอยู่พูดพูดพี่น้องอืม
เห็นว่า บ่ให้กินเฮ้ยเนาะ
<laughs> โอ้ จ้าไอ้แขกก็มา
เดี๋ยวข้าให้ไปกินมักไก่แค่นั้นเป็นช่วยอยู่มันกระยอก
อืม
จากอะไรมึงเฮ็ดเวทเอาเอาน้ำมันเย็บมาเด็บ
<laughs>
โอ้ยหยาบค่ะมึงไม่ได้กินดอกมึงลกไปโตยข้าแล้วเขากินเฮ้ย
โอ้ไอ้แขกที่พูดพี่น้องเอ้ยเห็นอยู่บอก นั่งอยู่ห่มจ้า เนาะมากับทีมงานวันนี้ก็ได้ เบิด เบิดตอนนั้นแล้ว
นับติ้วหิวฮีซะดีกว่า
ลงมาพี่มันจะได้เห็นเหตุการณ์
อยากเห็นเหตุการณ์อีกแล้วบ่เฮ้ย
แมน
อย่าไปว่าวเด้อเฮ้ยติดเชื้อเด้อนะติ้วค่ะ
คุณไปทาง
มันละเด้ มันได้ มันจะมีออกเว้ยจับตีไม่ได้
ผู้
มันจิกตีไม่ได้นับติ้วเลย
โพดโพพี่น้องโพดโพ ได้บ่
มันพ่วงแรกคือแต่ว่าท่านท่านนี้ออกแล้วเฮ้ย มันท่านออกหรอกเฮ้ย
ปู
อ๋อทำไงนึ
<laughs> รุ่นพี่น้องรุ่นจ้ามาตึกยามใดก็ได้ยามนั้น เรืออันเข้าเจ้าซอดพี่น้องเอ้ย
ตัวบางไงนึงจะมันออก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเอาแม่เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เสียงเลียวเสียงเลียวอุ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำแพงเบิ่งเลย
ระวังน้ำเด้อ
โอ้ยเมื่อต่ำสะฮีกูดีเด้อ
มันยังบ่ออกมันยังบ่ออกเฮ้ย
ว้ายคืนได้หาต่อมึง โอ้ยอย่ามาต่ำฮีกูเด้อ
ไอมาลาดซอยกันโอ้ยแม่เสี่ยวมันเข่าโคนนี่บ่จัก
มันข่าวสุกน้อยก่อน
มันนี่
เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ในเขาเห็นอยู่บนในแห
อืมเอารุ่นพี่น้องว่าสิเพิ่นสิได้สิได้บ่
ปลากันไงมันต่ำที่
โอ้ยอย่ากลัวเนี่ย
มันข่าวสุกน้อยก่อนมาเอาไหมเฮ้ย
ใจ
โอ้ย ลูกไปไปแค่พางมันก่อนนะมันอยู่ในที่นี่
ป้าเขาอี
ยกมา ยกเอาตีแห้งยกมา
งมป่านวดจันทร์เพชรปลาคอซะเด้อ
เฮ้ยปลาคอตัวใหญ่อีหลีได้ทำใส่
บ่เฮ้ย
เดี๋ยวเขาจะตอกตัวไอ้จากที่มันจะจำที่ไอ้ตัวนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยแกจะลิ้นพ่อ เอาที่เอาโซ่ที่จะมา โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
มันยาวตีน ยาวนะคือแล้วมันจิแป๊ะโอ้ย
<laughs> สินเอ้ยสิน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 
ใจ มันเป็นนวลใช้ปลาคอน่ะ
มันไม่ประคอเราคือจะว่าจะไปทุกจันแล้ว
ปลาคอ
เสียงเสียงเสียง
<laughs> ขึ้นมาแล้วจ้าขึ้นมาแล้วจ้า
อีฉันมันอยากตายแล้ว
<laughs> อืม
น้องเด้อ
ดูสิจ้าดูสิผู้
เอาเด้อ
จ้า อืม
นวลจันทร์จ้าตัวนี้
นวลจันทร์ยั่วๆจ้าผู้
อุ้ย
อืม
ติดปากครับ
อืม
ใช้เนี่ยใส่นะ หนาวเด้มันขึ้นมาค่ะ
อืม <laughs> อืม เอาเฮ้ยมันถึงเด้อเฮ้ย มันถึงเด้อเฮ้ย จ้า เออ ป่ายังขึ้นมาหัวโปแท้
คำแก้วขึ้นมาคำแก้ว
ประชาสัมพันธ์เด้อจ้า ป่าพี่บ่เอาเด้อ
เอาแม่น
จ้าแฮกอันนี้บ่แมน
เร็วๆเร็วๆพี่มันถ่ายทำไมเธอต้องห่วงปลาเพีย
<laughs> ว่ามันใหญ่
อย่ามาประชาสัมพันธ์สัมพันธ์ทำไมอย่าที่แตกปากคอ
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกแล้ว อืม ลงหนองสี่คนจ้าวันนี้เขาบอกเอือบานามยังไม่มาจ้าบ่ฮู้สิมาหรือบ่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นไปปักซองพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังบ่เห็นเทื่อจ้าเนาะ
โอ้ยอยากจับเด้
<laughs> อืม
ปลานวลจันทร์นี่เขานะ
เอาปลาดวจันทร์นี่อยากได้ปลาดวจันทร์นี่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาหยอ เจ้ามาจับ ที่โกนเขานั่นไว้นี่ โกนนี่ลูกไปลูกไปปากเลย
อืม อ่าพี่น้องมาลุ้นจ้าลุ้นจ้า มีบ่ ไม้มีจ้าผู้เต้นทั้งหลังผู้ผู้
นี่นี่ไหลมันไหล
โอ้ยน่ะทางหลังนะ
ไม่เชียวโคตรโคตรนะแม่โคตรได้มันอยู่ในสลาม
นี่นี่วาง
เออท่านตึกสะกด
นี่นี่วางหน้านี่ หน้าทูดทางหลังมันไปหมดแล้วเอาได้ไหม เออ
โอ้ย
<laughs>
เสียบ้านหุ้งโคตรตัวนี้ไป
แหบ่มนจ้าพี่น้องเอ้ย
อันยอยอไปเชียว
อุ้ยเอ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 ้ยเข้านะแม่เอ้ยมันเข้าแล้ว
มันมันอยู่ทางเทิง ว้า อย่าต้มมึงมึงจับนี้กู
<laughs>
ยังได้
เออ โอ้ยใกล้นะสิตอดไปกินละนน
มันก็อยากถืออยู่ป่าลายอยู่เนาะมันถึงบ่กูบเนาะ
นั่นมันไปอุ้มตัวนั้น
เราจะทำอะไรเมื่อมัน
อืม
ทำมาลัดแล้วไม่กลัวโลกนี่ฮะ นี่มันอยู่ที่ นี่แหละดิ
เอารุ่นพี่น้องรุ่นว่าสิได้อีกบ่ เอาได้ไหมเฮ้ยเอาได้ไหมเฮ้ย เฮ้ยเอาได้ไหมเฮ้ย
บอม เป็นน้ำไหนล่ะ เอาเรียนน้ำแล้ว
มีได้บ่ มีข้าว
ท่านบอกคนเดียว ท่านเขาบอก
เอาเอา
โอ้ยห่ามาขิงวะ
ไปยังนะ เออเอาขึ้นมา
ยืนบ่ค่อยไปทางไล่คุณ
นนนนใกล้สิตอนนน
นั่นนั่นนั่น
อะไรไปเอ้ยโอ้ยป่าตัวเก้านาน มันมันพอพอปิ้งอยู่บ่ กัดพอเราขึ้นมาโลด
ไล่ขึ้นไปโจดขึ้นไปเอาอยู่โคตรง่ายมันบาดเดียวปลารถจัดไม่ได้จับ